รักปีศาจตอนที่ 117 การมาของซุ่นเต๋อเหนือกว่าความคาดหมายของทุกคน ท้องฟ้าเบื้องนอกถูกแผดเผาจนกลายเป็นสีแดงเลือด คงหมิงขมวดคิ้วแน่นก่อนจะสาวเท้าออกไปอย่างรวดเร็ว ลั่วจินซางเองก็รีบตามไปติดติด ไม่นานนักก็มีเหล่าผู้บัญชาการปีศาจและปีศาจจำนวนไม่น้อยรวมตัวกันมุ่งหน้าไปที่ชายแดนแค่มองออกไปนอกหน้าต่างตำหนักข้าง จี้อินเหอก็เห็นผู้คนมากมายราวกับหยาดฝนกำลังบินตรงไปที่ชายแดน หลินห้าวชิงเช็ดเลือดตรงมุมปากเสร็จก็เอ่ยขึ้นว่า ตกใจทำไมน้ำเสียงของเขาเหมือนกำลังเยาะหยันตัวเอง นี่เป็นแค่พลังของนางในตอนอยู่ห่างออกไป100 ลี้เท่านั้น คำพูดของหลินห้าวชิงทำให้สีหน้าของจี้อินเหอเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิมนางหันไปมองเขา นางห่างออกไปอีก100 กว่ากิโลหรือนางมองเห็นข้าผ่านสื่ออี้ข้าย่อมต้องมองเห็นนางเช่นกันหลินห้าวชิงพูดถึงตอนนี้นางห่างไปอีก100 ลี้แต่ระหว่างที่เราพูดคุยกันอยู่นี้ นางอาจอยู่ห่างไปแค่ไม่กี่สิบลี้แล้วก็ได้พลังธาตุไม้ทำให้นางมีวิชาบังคับลมเหนือล้ำกว่าคนอื่นๆมากสำหรับร่างของนางยังมีพลังของราชครูกับพญาวิหกขนเขียวสำหรับนางแล้วการควบคุมสายลมทั่วแผ่นดินเป็นแค่เรื่องง่ายๆเท่านั้น องค์หญิงซุ่นเต๋อยังอยู่ห่างจากชายแดนของแดนเหนือไปอีก100 ลี้ชายแดนอยู่ห่างจากหอบัญชาปีศาจไปอีก100 ลี้เมื่อครู่ซุ่นเต๋อมองเห็นหลินห้าวชิงผ่านสืออี้จากนั้นบังคับลมมุ่งหน้ามาที่นี่ จี้อินเหอกวาดตามองข้าวของแตกหักเสียหายภายในห้องก่อนจะไปหยุดอยู่ที่ใบหน้าของฉางอี้พลังของซุ่นเต๋อยากจะคาดเดายิ่งกว่าที่เราคิดเสียอีกข้าพลสร้างเสาของอาณาเขตที่ชายแดนข้าต้องไปที่นั่น หากอาณาเขตถูกทำลายก็จะล่อซุ่นเต๋อไปที่ปล่องลาวาเหลยหวอ ก่อนฉางอี้จะตื่นท่านช่วยดูแลเขาแทนข้าด้วยพูดจบนางก็เตรียมตัวจากไปแต่หลินห้าวชิงกลับเรียกนางเอาไว้สายตาของเขาจับจ้องร่างของฉางอี้ซึ่งนอนอยู่บนเตียง พร้อมกับเอ่ยว่าอย่าเสี่ยงชีวิตคำพูดเพียง4 คำแต่เมื่อพูดออกมาในเวลาเช่นนี้บางทีนี่อาจเป็นคำพูดที่เหมือนกับคนในครอบครัวมากที่สุดเท่าหลินห้าวชิงเคยพูดกับนางก็เป็นได้ มุมปากของจี้อินเหอขยับเล็กน้อยก่อนตอบว่าตกลง จี้อินเหอก้าวออกจากตำหนักข้างหางสีดำทั้งเก้าโบกสะบัดอยู่กลางอากาศ เพียงพริบตาเดียวร่างของนางพุ่งผ่านท้องฟ้าไปรวมกลุ่มกับหยาดฝนอยู่ไกลออกไปหลินห้าวชิงเดินไปหยุดอยู่ข้างกายฉางอี้ที่ยังคงนอนอยู่บนเตียงพลางมองดูปีศาจเงือกที่นอนหลับตานิ่ง จากนั้นเขาก็เห็นปลายนิ้วของอีกฝ่ายกำลังขยับ หลินห้าวชิงพูดนางไม่เป็นอะไรหรอกนิ้วที่สั่นระริกกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ตอนนี้จี้อินเหอไปถึงชายแดนภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเป็นภาพที่นางคาดไม่ถึงเลยสักนิด นางคิดมาตลอดว่าซุนเต๋อมีเพียงตัวคนเดียวแต่คิดไม่ถึงเลยว่าอีกฝ่ายจะใช้อาคมสร้างกองทัพหุ่นเชิดของตัวเองขึ้น ผู้ลี้ภัยซึ่งอยู่นอกอาเขตที่ชายแดนหายไปหมดแล้วที่มองเห็นในยามนี้มีเพียงหุ่นเชิดซึ่งมีผิวสีเขียวจางๆของซุนเต๋อเท่านั้น สีหน้าของพวกเขาว่างเปล่าแววตาเลื่อนลอยตรงหว่างคิ้วของทุกคนมีเส้นด้ายสีเขียวเชื่อมโยงไปทางใต้อันไกลโพ้นพวกเขาเหมือนกับมดที่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองพอได้รับคำสั่งจากนางพญามดทุกคนก็พากันมุ่งตรงมาข้างหน้า อาคมที่ใช้ควบคุมพวกเขาก็คืออาคมธาตุไม้พอสัมผัสกับกำแพงไฟสูงเสียดฟ้าร่างพวกเขาถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นไหม้และขี้เถ้าฟุ้งกระจายจี้อินเหอซึ่งยืนอยู่บนกำแพงเมืองทอดตามมองไปก็พบว่าสุดปลายอีกด้านหนึ่งของแสงสีเขียวคือร่างในชุดสีแดงซึ่งนั่งเท้าเปล่าอยู่ในเกี้ยวหลายสิบคนหาม ภาพนี้ทำให้นางนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเมื่อครั้งนางพบซุนเต๋อครั้งแรกที่หุบเขาบัญชาปีศาจสูงส่งเย่อหยิ่งเย็นชากุมความเป็นความตายของผู้อื่นไว้ในกำมือ เพียงแต่เปรียบกับตอนนั้นนางดูบ้าคลั่งขึ้นมากน้ำดื่มสุราอยู่ในเกี้ยว พอดื่มเสร็จก็เหวี่ยงกาสุรามาข้างหน้าเพียงพริบตาเดียวกาสุราซึ่งแฝงด้วยพลังอาคมของนางปลิวกระแทกเข้าใส่กำแพงไฟอย่างแรงทันใดนั้นปรากฏเสียงดังกรึมสนั่นหวั่นไหวเหตุทั้งที่เห็นชัดๆว่าเป็นแค่กาสุราเล็กๆแต่กลับสามารถกระแทกอาณาเขตจนแตกเป็นรูโหว่อาณาเขตสั่นสะเทือนรุนแรงแต่เพียงชั่วขณะเดียวเปลวไฟด้านล่างลุกโชนขึ้นมาปิดรูโหว่เอาไว้ผู้คนอยู่ในอาณาเขตล้วนตื่นตระหนกมากซุนเต๋อเห็นเช่นนี้ก็หัวเราะเสียงดังเสียงหัวเราะของนางลอยตามสายลมไปทั่วแดนเหนือทำให้ทุกคนอกสั่นขวัญแขวนเป็นอันมากเกี้ยวของนางหยุดอยู่ตรงตำแหน่งที่ห่างจากอาณาเขตไปประมาณ100 ลี้ 100 วาทันใดนั้นนางก็ยกมือขึ้นเส้นด้ายสีเขียวในมือเริ่มขยับบนหน้าผากของเหล่าหุ่นเชิดมีแสงสีเขียวสว่างวาบจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเร่งฝีเท้าเร็วขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นการวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตแต่ละคนพากันพุ่งเข้าใส่อาณาเขตราวกับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเบื้องล่างของอาณาเขตมีฝุ่นฟุ้งกระจายไปถึงท้องฟ้าบดบังแสงสว่างเอาไว้จนหมดสิ้นอาณาเขตขวางกั้นฝุ่นละอองและความวุ่นวายทั้งหมดเอาไว้เบื้องนอกแต่ไม่ว่าคนที่มีสติดีคนไหนได้เห็นผู้คนมากมายถาโถมเข้าใส่อาณาเขตอย่างไม่คิดชีวิตเช่นนี้ก็คงอดอกสั่นขวัญแขวนไม่ได้แม้กระทั่งเหล่าผู้บัญชาการปีศาจและปีศาจที่สองมือชุ่มโชกไปด้วยเลือดก็ยังต้องหลั่งเหงื่อเย็นเยียบ สงครามครั้งนี้ไม่เหมือนกับสงครามครั้งไหนๆเพราะไม่ว่าสงครามครั้งใดเหล่านักรบต่อสู้เพื่อได้มีชีวิตอยู่แต่กองทัพของซุนโตกลับต่อสู้เพื่อความตายหุ่นเชิดเหล่านั้นมีจำนวนมากมายมหาศาลพวกเขาพากันถาโถมเข้าใส่อาณาเขตอย่างไม่ขาดสายไม่นานนักขี้เถ้าจากซากศพก็ทับถมกันสูงขึ้นเรื่อยๆจนไม่ต่างจากภูเขาลูกหนึ่งความสูงของมันแทบเหนือกว่ากำแพงเหล็กกล้าเสียแล้วพวกเขาอยากตายก็ให้พวกเขาตายเถอะจี้อินเหอโบกมือออกคำสั่งทันใดนั้นบังเกิดเสียงสัญญาณควันขึ้นเหนือกำแพงในอาณาเขตจากนั้นมีสัญญาณควันลอยขึ้นเหนือกำแพงอีก10กว่าจุดข้างกำแพงก็คือเสาของอาณาเขตจี้อินเหอสร้างขึ้นด้านในคือไฟจิ้งจอกสีดำลูกโชนสูงเสียดฟ้าจี้อินเหอขยับมือไร่อาคมอาค่ายกลใต้เท้าเปล่งแสงสว่างจากนั้นแสงสว่างก็แผ่กระจายออกไปรอบๆราวระลอกคลื่นก่อนจะลับหายไปในพื้นดินไฟจิ้งจอกสีดำหมุนวนไปรอบๆก่อนจะพุ่งขึ้นไปด้านบนราวกับหางจิ้งจอกสองหางชั่วขณะต่อมาเปลวไฟนั้นก็ลอยออกไปนอกกำแพงแล้วกวาดผ่านบริเวณนอกอาณาเขตอย่างรวดเร็วราวกับมือขนาดใหญ่สองข้างทำให้ภูเขาสูงที่เกิดจากซากศพของเหล่าหุ่นเชิดกลับกลายเป็นพื้นดินราบเรียบซุนเต๋อหันมาเห็นจี้เหอที่กำลังร่ายอาคมเข้าพอดีแม้อยู่ห่างไปนับร้อยวาแต่แววตาซุนเต๋อก็ขรึมลงทันทีนางลุกขึ้นยืนเหนือเกี้ยวขนาดใหญ่สายลมพัดผ่านร่างของนางทำให้แขนเสื้อปลิวสวัยไปตามสายลมซุนเต๋อหยิบลูกธนูดอกหนึ่งมาจากกระบอกธนูที่สะพายอยู่บนหลังของคนยืนอยู่ด้านข้างนางกำมันเอาไว้ในมือจากนั้นก็ขว้างไปข้างหน้าเหมือนกำลังเล่นปาลูกดอก เป้าหมายของนางก็คือจี้อินเหอซึ่งอยู่ในอาณาเขตที่ห่างออกไป100 กว่าวามุมปากซุนเต๋อยกขึ้นลูกธนูในมือพุ่งไปตามสายลมลูกธนูนั้นพุ่งด้วยความเร็วราวสายฟ้าจนไกลๆตั้งรับไม่ทันเพียงพริบตาเดียวมันก็ทะลวงผ่านกลุ่มควันฟุ้งกระจายและร่างของเหล่าหุ่นเชิดมากมายนับไม่ถ้วนไปยังร่างของจี้อินเหอ เปลวไฟสีดำเบื้องล่างของกำแพงเมืองพุ่งมาขวางลูกธนูเอาไว้แต่ในขณะที่มันกำลังจะสัมผัสกับลูกธนูนั้นเองจู่ๆถูกคลื่นพลังมาพร้อมกับลูกธนูกระแทกให้แยกออกจากกัน ลูกธนูพุ่งผ่านเปลวไฟสีดำไปโดยทิ้งรูโหว่เอาไว้เบื้องหลังรูโหว่ก็คือรอยยิ้มเย่อหยิ่งของซุ่นเต๋อในสุดปลายลูกธนูก็ถูกอาณาเขตเปลวไฟขวางกั้นเอาไว้ก่อให้เกิดเสียงกึ้มดังสนั่น หลังแสงสว่างจ้าจางหายไปลูกธนูดอกนั้นก็สลายกลายเป็นเถ้าถ่านแต่ในขณะเดียวกันอาณาเขตตรงหน้าจี้อินเหอก็ถูกทำลายลงเปลวไฟอาณาเขตสั่นสะเทือนรุนแรงขี้เถ้าเบื้องนอกปลิวเข้ามาทางรูโหว่ เพียงพริบตาเดียวเหล่าหุ่นเชิดผู้ไม่กลัวตายพากันปีนขึ้นมาบนกำแพงและลอดเข้ามาทางรูโหว่แน่นอนจี้อินเหอไม่ต้องทำอะไรเหล่าผู้บัญชาการปีศาจยืนอยู่ด้านข้างลงมือจัดการกับพวกเขาเสียก่อน แม้ลูกธนูดอกนี้ขององค์หญิงซุนเต๋อจะร้ายกาจแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อรากฐานของอาณาเขตไม่นานนักเปลวไฟเบื้องล่างลุกโชนขึ้นมาปิดรูโหว่เอาไว้อีกครั้งแต่หน้าจิ้นเหอกลับเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิมอาณาเขตขวางนางไว้ไม่ได้จิ้นเหอหันไปพูดกับคงหมิงหุ่นเชิดเหล่านี้เกิดจากอาคมของนางก็เพียงฆ่าซุนเต๋อได้หุ่นเชิดเหล่านี้ก็จะสลายไปเองแต่ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับต่อสู้กับซุนเต๋อ คงหมิงหันมามองจี้อินเหอแล้วถามว่าเจ้าคิดจะทำอย่างไรเดี๋ยวข้าจะเปิดช่องโหว่ให้นางไล่ตามข้ามาจากนั้นก็จะล่อนนางไปที่ปล่องลาวาเหลยหวอส่วนพวกท่านก็ขวางหุ่นเชิดเหล่านี้เอาไว้อย่าปล่อยพวกมันฉวยโอกาสเข้ามาในแดนเหนือได้ไม่มีปัญหา เพิ่งพูดจบซุนเต๋ออยู่ไกลออกไปหยิบลูกธนูขึ้นมาอีก3ดอกครั้งนี้ลูกธนูของนางพุ่งเป้ามาที่จี้อินเหอแต่แยกย้ายไปยังจุดต่างๆบนอาณาเขตอาณาเขตถูกทำลายลงในชั่วพริบตาเสียงระเบิดรุนแรงเป็นสัญญาณประกาศว่าการต่อสู้ระยะใกล้ระหว่างกองทัพทั้งสองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซุนเต๋อยกมือขึ้นเป็นครั้งที่3ครั้งนี้นาง ขว้างลูกธนูมา9ดอกเหล่าหุ่นเชิดต่างก็ฉวยโอกาสเล็ดลอดเข้ามาทางรูโหว่จี้อินเหอไม่ลังเลอีกนางรีบกระโดดออกไปทางรูโหว่รูหนึ่งหางจิ้งจอกสีดำทำร่างของนางซึ่งลอยอยู่กลางอากาศดูสะดุดตามากยิ่งกว่าไกลๆซุนเต๋อย่อมมองเห็นนางซุนเต๋อหรี่ตาลงกระแสลมปรากฏขึ้นบนฝ่ามือนางถ่ายทอดพลังอาคมเข้าไปในลูกธนูแล้วขว้างมาทางจี้อินเหอสุดแรงจี้อินเหอไม่หลบห่างทั้งก้าวหมุนวนไปรอบกายทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่ามุมปากซุนเต๋อยกขึ้นแต่ยังไม่ทันได้ยิ้มด้วยความสะใจจู่ๆมีไฟจิ้งจอกสีดำลุกโชนขึ้นห่อหุ้มลูกธนูเอาไว้เพียงพริบตาเดียวลูกธนูนั้นถูกขว้างกลับมาเปลวไฟเฉียดผ่านข้างหูซุนเต๋อไปชั่วขณะต่อมาเหล่าหุ่นเชิดแบกเกี้ยวให้นางถูกเผาเป็นเถ้าถ่านเปลวไฟลุกลามต่อไปบนพื้นในที่สุดเหล่าหุ่นเชิดที่อยู่ด้านหลังของนางถูกเผาไปจนหมดสิ้น ซุนเต๋อหันไปมองพื้นไหม้เกรียมที่ด้านหลังพอหันกลับมาอีกครั้งแววตามองจี้เต็มไปด้วยไอสังหารการโจมตีครั้งนี้ของจี้อินเหอช่วยกระตุ้นขวัญทหารได้ไม่น้อยชาวแดนเหนือต่างพากันส่งเสียงโห่ร้องพลางยกอาวุธในมือขึ้นสังหารศัตรูด้วยความกล้าหาญ แต่จี้อินเหอไม่ได้หันกลับไปนางยังคงจับตามองซุนเต๋อนิ่งไม่ผิดจากที่คาดการโจมตีของนางยั่วยุซุนเต๋อได้สำเร็จทันใดนั้นบังเกิดกระแสลมกระโชกแรงเพียงพริบตาเดียวร่างของซุนเต๋อก็พุ่งมาด้านนี้ด้วยความเร็วเหนือกว่าความคาดหมายแค่โจมตีครั้งเดียวร่างของจี้อินเหอก็กระเด็นเข้าไปในอาณาเขตแม้เปลวเพลิงของอาณาเขตจะทำลายจี้อินเหอไม่ได้แต่ความรุนแรงของการโจมตีครั้งนี้ก็ทำให้เลือดไหลออกมาจากมุมปากของนางเจ้านับเป็นตัวอะไรซุนเต๋อลอยอยู่กลางอากาศรอบกายถูกห่อหุ้มด้วยพลังอาคมสีเขียวนางยืนอยู่ท่ามกลางอาณาเขตแม้จะถูกเปลวไฟโจมตีแต่นางกลับไม่รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยคนอื่นๆที่ยืนอยู่บนกำแพงล้วนตื่นตระหนกมากคงมิงมีสีหน้าเคร่งเครียดเขาก็ขยับไปยืนบังลั่วจินซางเอาไว้โดยไม่รู้ตัวแต่พอหันกลับไปมองกลับพบว่าไม่รู้ลั่วจินซางหายไปไหนคงมิงไม่เวลาไปตามหาเขาจึงได้แต่จับตามองซุนเต๋อที่ลอยอยู่ด้านบนด้วยสายตาหวาดระแวง พลังของราชครูกับพญาพิหกขนเขียวแข็งแกร่งมากเมื่ออยู่ต่อหน้าพลังแข็งแกร่งเช่นนี้ความพยายามทั้งหมดของพวกเขาก็กลายเป็นแค่เรื่องตลกเท่านั้นท่ามกลางเปลวไฟเส้นผมในชุดสีแดงสดของนางแผ่สยายไปรอบกายเสียงของนางบิดแหลมราวกับภูตผีจากนรกข้าควรจะฆ่าเจ้าตั้งนานแล้วจี้อินเหอยิ้มพลางลุกขึ้นยืนแต่เสียดายที่ท่านไม่เคยสมหวังเช่นนี้ก็เช่นไม่เคยสมหวังตอนนี้ก็เช่นเดียวกันคำพูดของจี้อินเหอทำให้ซุนเต๋อโกรธแค้นยิ่งกว่าเดิมทันใดนั้นก็มีกระแสลมแรงพุ่งตรงไปหาจี้อินเหอแต่จี้อินเหอกลับใช้วิชาบังคับลมนี้นินหนีไปคิดหนีงั้นเหรอซุนเต๋อรีบไล่ตามจี้อินเหอไปทางภูเขาหิมะของแดนเหนืออย่างไม่ลดละพอนางฝ่าอาณาเขตเข้ามาหุ่นเชิดทั้งหมดพากันบุกเข้ามาในอาณาเขตกองทัพสองฝ่ายปะทะกันในระยะใกล้ทำให้สถานการณ์วุ่นวายมากลั่วจินซางคงมีตะโกนเรียกชื่อลั่วจินซางเขาพูดตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ให้นางตามมาตอนที่อยู่ตำหนักข้างในหอบัญชาปีศาจชีพจรหัวใจของนางถูกกระแทกรุนแรงจนได้รับบาดเจ็บด้วยพลังของนางจะฆ่าคนอีกสักกี่คน มีแต่หาเรื่อง <laughs> คงหมิงกัดฟัน กัดฟัน ทันใดนั้นกระบี่เล่มหนึ่งก็ฟันเข้าใส่แผ่นหลังของเขาคงหมิงหันกลับไปพลางยกมือขึ้นตั้งรับ แต่พอเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายเขาก็ตรึงงันไปทันที จีเชิงอีหรือน้องชายของเขา เขาไม่ได้พบอีกฝ่ายมานานแล้วเขาจำไม่ได้ว่ากี่ปี บางทีอาจจะ10 กว่าปีแล้วก็ได้ ตอนที่ออกจากจวนราชครูเขาเคยคิดว่าสักวันหนึ่งพวกเขาอาจต้องเผชิญหน้ากัน แต่ไม่เคยคิดเลยว่าสถานการณ์จะกลับกลายเป็นอย่างวันนี้ วันที่เขาต้องเผชิญหน้ากับจีเชิงอีที่ตายไปแล้วและถูกผู้อื่นควบคุมบังคับ คงหมิงตะลึงมองอีกฝ่ายแต่ทันใดนั้นจีเชิงอีก็ลงมือการเคลื่อนไหวของเขาเร็วกว่าคงหมิงมากอย่างเห็นได้ชัด กระบี่ยาวในมือของเขาแทงเข้าใส่แผงอกของคงหมิง แต่แขนขาของคงหมิงกลับเคลื่อนไหวเชื่องช้าจนหลบไม่ทันเพียงพริบตาเดียวปลายกระบี่ของจีเชิงอีก็อยู่ห่างจากแผงอกคงหมิงแค่ซุ่นเดียวเท่านั้นคงหมิงเบิกตามองกระบี่ของอีกฝ่ายแต่จู่ๆตรงปลายกระบี่นั้นกลับมีหยดเลือดหยดออกมาหลายหยดอย่างน่าประหลาด เลือดสีแดงสดไหลมาตามตัวกระบี่ที่เปล่งประกายเย็นเยียบก่อนหยดลงบนพื้นตรงหน้าคงหมิง ร่างของใครคนหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางความว่างเปล่าตรงหน้าเป็นลั่วจินซางซึ่งใช้วิชาพรางกายข้าไม่ได้หาเรื่อง ไฟจิ้งจอกสีดำกวาดผ่านกำแพงเมืองที่ด้านหลังทำให้ร่างของเหล่าหุ่นเชิดแตกกระจายไปคนละทิศละทาง คงหมิงกอดลั่วจินซางเอาไว้พลางช่วยกดบาดแผลตรงทรวงอกให้หุบปาก เขากุมหัวไหล่ของนางเอาไว้แน่น ข้าคิดจะไปช่วยอินเหอแต่ท่านโง่กว่าข้าก็เลยมาช่วยท่านก่อนจนถึงตอนนี้ลั่วจินซางก็ยังพร่ำบ่นไม่เลิกตอนนี้ข้าเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตท่านเอาไว้ท่านต้องมีเหตุผลต่อไปต้องทดแทนบุญคุณต้องทดแทนข้าด้วยร่างกายคงหมิงกัดฟันแน่นความเยือกเย็นที่เคยมีถูกทำลายไปจนหมดสิ้นเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้ ทรวงอกของนางถูกแทงเป็นแผลใหญ่ท่านจะยอมไหมถ้าไม่ยอมปล่อยให้ข้าตายไปเสียให้หมดเรื่องเถอะแต่ถ้าท่านยอมข้าจะพยายามอดทนข้า ลั่วจินซางยังไม่พร่ำบ่นต่อคงหมิงกดแผลบนทรวงอกของนางแรงๆพลางกลด่าอย่างสิ้นความอดทนอกเจ้าบรรรูขนาดนี้จะหุบปากหน่อยได้ไหมข้ายอมเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้ พอสมหวังแล้วลั่วจินซางก็ยิ้มกว้างถ้าอย่างนั้นท่านก็รับปากแล้วนะรอให้สงครามจบลงเมื่อไรท่านก็แต่งงานกับข้าเสียงของนางแผ่วลงเรื่อยๆดวงตาทั้งคู่ค่อยๆปิดลงคงมีรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนบีบคอเอาไว้แม้แต่จะหายใจก็ยังลำบากทุกลมหายใจที่สูดเข้าไปทำให้เขาเจ็บปวดเหลือเกินเขากุมชีพจรของลั่วจินซางเอาไว้เขาเบาเบามากแต่โชคดีที่ยังมีอยู่แต่ก็เบามาก จบตอน